สวัสดีค่ะลิสานะคะ พบกันอีกแล้วนะคะใน Reading People and Lie Detection คลิปสั้นๆที่จะให้ความรู้เรื่องการอ่านคน การรับมือกับคน แล้วก็การจับโกหกค่ะ เคยคิดไหมคะว่าถ้าจะต้องทำ performance review ของพนักงานสักคนหนึ่ง หรือทีมงานของเรา เราจะจัดที่นั่งยังไง เพราะที่นั่งเนี่ยค่ะ มีผลมากๆเลยค่ะ กับปฏิสัมพันธ์แล้วก็ outcome ของ review นั้นนะคะลิสาให้ดูตัวอย่างค่ะ ว่าถ้าเราต้องการที่จะทำ performance review ของทีมงานสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะ เขาเรียกว่าให้มันดูขลังนะคะ ให้ feedback ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เขาจะต้องรับฟังนะคะ เราควรจะเลือกนั่งตรงข้ามค่ะ เพราะว่าการนั่งตรงข้ามกันเนี่ยค่ะ มันจะมี element ของการฟาดฟันกันอยู่นิดหน่อย แล้วก็เป็นการแยกพรรคแยกพวกอย่างชัดเจน เพราะมันเป็น me and you นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นการนั่งตรงข้ามกันอย่างในรูปที่เห็นเนี่ยค่ะ จะเป็นอะไรที่เหมือนเราอยู่กันคนละฟากนะ แล้วก็รีวิวที่เราให้เนี่ย เราต้องการที่จะให้คุณเห็นสีหน้า สายตา และความ serious ของเรานะคะ ดังนั้นถ้าจุดมุ่งหมายของเราในการทำ performance review ครั้งนี้เนี่ย เราต้องการที่จะคล้ายๆตักเตือน หรือต้องการให้เขาปรับปรุง เราควรที่จะเลือกให้เขานั่งตรงข้าม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา มีความต้องการที่จะเขาเรียกว่าแค่ตักเตือน แต่อยากให้เขายังอยู่ อยากให้เขาไม่รู้สึกแย่นะคะ สิ่งที่เราควรจะทำนะคะ คือเลือกนั่งข้างๆค่ะนะคะ เลือกนั่งข้างๆกันนะคะ หรือถ้านั่งตรงข้ามกัน อย่านั่งตัวตรงนะคะ ให้นั่งลักษณะเดียวกันกับคุณผู้หญิงคนนี้ในรูปนะคะ ก็คือให้นั่งผ่อนตัวลงมานิดนึงนะคะ ให้ posture มันดู relax แล้วก็ให้เอียงศีรษะ ต่อให้หน้าจะดูเครียดนะคะ แต่ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่รู้สึกว่ากำลังถูกดุว่านะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยการนั่งข้างๆกันนะคะ หรือแม้แต่นั่งตรงข้าม แต่ไม่นั่งตัวตรงเดะอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูรูปเมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนั่งตัวตรง ประจันหน้ากันเลยนะคะ ต่อให้จะยิ้มก็เถอะ มันก็ยังมีอย่างที่ลิสาบอกว่ามันเป็น element ของการฟาดฟันกัน แต่พอมาในรูปนี้เราจะเห็นแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะดู relax กว่า แล้วก็มีการ tilt ศีรษะนิดหน่อย ถึงจะไม่ยิ้มแต่ก็ไม่ได้ดู serious ขนาดนั้น ทีนี้คนที่เราไม่ต้องการแล้วนะคะ คนที่เราไม่ต้องการแล้วนะคะ นั่งตรงข้าม แล้วเราก็สามารถที่จะแสดง อากัปกิริยาต่างๆใน facial expressions หรืออารมณ์ทางสีหน้าของเราที่ชัดเจนไปเลยว่าเราไม่เห็นด้วยกับที่เขาทำนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ 80% ของการสื่อสารเนี่ยหรือมากกว่า 80 ด้วยซ้ำมันคือภาษากายอยู่แล้ว มันคือสีหน้าแล้วก็ภาษากายอยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องปั้นคำพูดมากมาย พูดให้น้อยแต่ให้มันชัด ทีนี้พูดให้น้อยแต่ให้มันชัดหมายความว่าอะไร พูดให้มัน precise ให้มันตรงจุด แต่ให้มันชัดคือประกอบด้วยสีหน้าและท่าทางที่มันส่งเสริมกับคำพูดค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำ performance review ของทีมงานนะคะ ถามตัวเองก่อน outcome ที่ต้องการคืออะไร อยากเก็บเขาไว้ไหม อยากให้เขาพัฒนาไหม หรืออยากบอกเขาตรงๆเลยว่าที่เขาทำมันใช้ไม่ได้ แล้วก็ไม่แคร์เลยว่าเขาจะออกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ก่อนที่จะพูดคิดก่อนค่ะ ว่าต้องการอะไรค่ะ ถ้าสนใจทุกคลิปสามารถที่จะดูพร้อมกันหมดเลยนะคะ ได้ใน comment box นะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ